โอเค ผ่านไปด้วยดีฮะ ดูเหมือนว่าแผนจะไปด้วยได้ดีนะเนี่ย เพื่อนคนนี้ ยังไปไม่มีอะไรสามารถคุยส่วนตัวได้นะ ว่าคุณกำลังซื้อเขาจะรู้แผนทั้งหมด ไม่ล่ะลงมือคนเดียวก็อาจจะไหว คนเซิร์ฟน้อยๆหน่อย จะได้ได้เปรียบ นะขอดีไหม ไหนดูสิมีคนเซิร์ฟแบบหนึ่งสองสามคนไหม สี่คนมันดูเยอะเกินไป อืม เซิร์ฟนี้แหละ น่าจะไหวนะ ต้องหา ต้องหาจังหวะที่ดีที่สุดให้ได้ก่อน โอเคเข้ามาแล้วหนึ่ง ตามแผน เดี๋ยวอะไร ได้เวลา เปิดแม่งเลยสามลุมหนึ่ง โอ้ไม่โดน ลบ เฮ้ยพามาจากไหนวะนะ ถึงแม้แผนจะไม่ตามแผนแต่ก็โอเคอยู่ ถ้าไปด้วยดีอย่างนี้ โอ้ ไม่ใช่คนนี้ อืออือ จีบแล้วจะล้ม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย แค่จะมาฆ่าไอ้หมอนี่เฉยๆนั่นนะ ชึบ โอ้โหโอ้ยคนเยอะเกิน โอ้ มองไม่แทบอะไรไม่เห็นเลย อือ เออ เก็บปะ สวย ไปแล้วเพื่อน เก็บไปหนึ่ง เอา รอเลย รอเลย รอจัดเต็มคาราเบลเลย ถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่แถวๆนั้น ก็แค่รอฆ่าเหยื่อไปทีละคน ทีละคน มันเป็นหน้าที่อยู่แล้ว นี่นะ ยืนนิ่งๆทำไมอะโดนฟันรัวๆนะ ตายไปซะ คิดว่าจะให้กดซับงั้นเหรอ อ่า ฮะ โดนหักหลัง นายก็ไม่เกี่ยวเสีย หวังว่าไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยว ถ้าเกี่ยวก็ฆ่า คิดว่าจะปิดคลิปงั้นเหรอ แท้จริงอะ แผนมันก็อยู่ลับหลังแล้วล่ะ เอาล่ะนะทุกคนก็กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ผม Mek STUDIO วันนี้ฮะเกิดเรื่องไม่คาดฝันนะฮะ ก็คือ เพื่อนผมอะโดน อ่า เพื่อนผมมีแฟนอยู่คนนึง เฮ้ย อะไรวะ เพื่อนผมมีแฟนอยู่คนนึง ซึ่งเขารักกันมาก มากนะ เขารักกันมาก แล้วไอ้อีกคนนึงอะมันดันไปฆ่าเว้ย แล้วมันก็เกิดเรื่องแบบหนักมาก จนผมอะต้องเป็นแบบคนจัดการทุกอย่างเว้ย แล้วผมก็จัดการทุกอย่างอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็ฆ่ามันเรียบร้อย แต่ ในเมื่อเพื่อนผมเนี่ยเขาโกรธมากเดี๋ยวผมก็จะให้แบบหนักๆเลย สิบเจ็ดคิวเดี๋ยวจะให้ล้นเลย ผมเก็บไปแล้วอีกหนึ่งคิวเนาะ กดซับช่องนี้เคสตูดิโอมันยังเขียนผิดอ่ะ ท้อ พอมีเด็กคนนี้แล้วท้อขึ้นกว่าเดิมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ Mek Studio เนี่ย ผมบอกเลยนะ ไม่ปราณีใคร ไม่ปราณีใครทั้งนั้น ใช่คนนี้ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยจะเตะทำไมเข้าไป อยู่ไหนเนี่ย ถ้าเสียงคลิปนี้เบาลงก็ขออภัยด้วยนะ กับอารมณ์ร้อนไม่ได้ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ เอาจริงๆผมซัดไอ้คนนี้ได้นะ ถึงแม้มันจะ ถึงแม้มันจะสองร้อยสามสิบสามคิวก็ตามผมสู้นะ ผมสู้ตาย เอาจริง ตอนนี้เราต้องหามันไปพังๆ เอ๊ะนั่นปะ เรียบร้อยเจอแน่ เจอดีแน่มึง วันนี้แหละวันตายของมึง โอ้อะไรวะเนี่ย ทันจิโร่ ทันจิโร่มาเกียร์เหรอ อ่ะ โอเค คนนี้ผมให้อภัยนะ sorry โอเค sorry ไม่เป็นไร ผมว่าแปลกๆนะ มันดูเหมือนรู้ ว่าผมจะทำอะไร ผมรอคูดาคูดา skill หมด หน่อยนี่ไปก่อน อะไร <laughs> ผมจะลองเก็บคิวสามคิว โอเค เพื่อนมันไปแล้ว ชาร์จพร้อม ใส่เต็ม ข้อฮะ ใส่เต็มข้อ ใส่เต็มเนี่ย ฮะ ตีทำไม ตีทำไมเหรอ อยากรู้เหรอ มาดิ เฮ้ย สองคน อุ้ย ปิง เริ่มปิงละ เริ่มปิง อู้ อู้ เริ่มปิง โอ้ โดนคู่เลย เรียบร้อย เรียบร้อย โดนกูหลอยแน่ ไอ้ชึบ อืม เออ ผมเป็นคนโดน ไอ้ล้ม เออ ขอละเด้อ เฮ้ย คุณผู้หญิงอย่ายุ่ง เออ เก็บคุณผู้หญิงไว้ก่อน เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้โห เยอะมาก ไอ้จริงผมก็ไม่ได้ห่วงให้เขาตายอะไรหรอก ขอแค่เขาตายก็พอเนาะ ตัวพูดงูฮะ มันคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ มาแค่แก้แค้นให้เพื่อนเฉยๆเนาะ